59ก็สิฮอด60แล้วเนาะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
อืม
ความฝันอยู่
อืม
นี่แหละครับ
นี่เอามาเบิ่งเบิ่ง
เด้อ ครับนี่
อืม
นี่ครับ แต่เจ้าของมัก09 209มันมีฝัน
ครับ
ย่านเก้ามันเป็น6ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับตายาอาจารย์ยาแห่งหลักกิโลเฮียนหลักกิโลให้โชคเนาะ
ครับ
มื้อนี้ผมลอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศก มาตามตัวเลขนำไปเสี่ยงโศกเสี่ยงทายงวดประจำวันที่1กันยายน2568เนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วอาจารย์ยาให้เลขฝันบ่มาเนาะแต่มันมาเลขหลักกิโล65สองงวดซ้อนเลยงวดที่แล้วก็
ครับ ครับ
50งวดนี้ก็65เนาะ
ครับ
งวดนี้ก็มาตามต่อเลขกิโลเลขหลักกิโลก็ได้กับเลขฝันอาจารย์ยาเลขอาจารย์ยามื้อนี้เพิ่นสิปล่อยตัวใด
ครับ
ให้ FC ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะ
ครับ
อาจารย์ยามื้อนี้
มันนี่
ได้ตัวไหนเนาะเด็ด
ครับความฝันว่า ความฝันเนาะว่าเลี้ยงกล้วยไป วันนี้ไป พ่อ ทหารนั้นเฒ่าแห้งแล้ว เพราะว่าเพิ่นยังบ่เกษียณซ้ำเฒ่ายังแห้งคือว่ายังบ่เกษียณ
ๆอืม
ยัง ใส่ชุดทหารอยู่ ยังบ่เกษียณเด้เฒ่าแล้ว
อืม
เพิ่นว่ายังบ่เกษียณ ยังบ่ฮอด60ปีเพิ่นว่า ว่าล่ะเฮ้ คือยังบ่ฮอด60ปี คือตาคือเฒ่าแห้งเด้ จัก ใส่จังใดบ่ฮู้เพิ่นว่า ว่าเอ๊ะ บ่ฮอด60ปีแล้ว ยังเพิ่นว่า ใกล้สิฮอดแล้วเพิ่นว่า
อืม
เออ นี่แหละตัวดีแหละโต ผมคิดเบิ่งแล้ว โตคิดเบิ่งแล้วว่า60 60มัน ยังอันตรายอยู่เลยครับ60
อืม เลข
ฝั่งตะวันออกนะครับ น้ำหลักกิโลนะครับ
60นี่เนาะ
นั่นแหละยังอันตรายอยู่ตรงนี้แล้วว่าใช้สิฮอดยังบ่ฮอด60ใกล้สิฮอดแล้วนี่แหละ
อืมมันสิฮอด
งวดนี้บ่
มันสิฮอดวัน1กันยานี่แหละเนาะ
นั่นแหละยังว่า
อ่า
ก็นั่งตื่นขึ้นมาคิดเบิ่งว่าเฮ้ย นอนฝันเมื่อคืนเอง
อ่า
ว่าเอ๊ะเลขมันออก60หรือ06เนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว
อืม
นี่แหละ ตัวนี้แหละ ไอ้น้ำใจเจ้าของ มันมัก209มันฝันมาว่าปัจจังสันวันนี้ ครับ นี่แหละตัวนี้แล้วเก่ามาตีลังกาเป็นจังซี่
เก่าตีลังกาเป็น6
ครับ
ก็ได้6ก็ตีลังกาเป็นเก่าเลขเก้าเลข6ตัวเดียวกันเขาว่าอยู่
มันว่า ผมก็ย่างแล้วผมก็กลับบ้านเด้อตา ไปเพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิบัดนั้น ให้ก่อนแนมทาง ผมก็ย่างกลับมาเพิ่นก็ย่างเข้าป่าไปโต
อืม
ว่าวัวทหาร โบราณนี่โอ้ ทหารเก่า ทหารเก่าๆเนาะคนเฒ่า
อืม
โอ้เฒ่าแห้งแล้วตอนนั้นพอ60แล้วว่ามันยังบ่ฮอด60ใกล้สิฮอดแล้วเพิ่นว่า 60มันสิพร้อม
อืม
อันนี้บ่
อืม
<laughs> ใกล้สิฮอด60
ใกล้สิฮอด60มันสิฮอดวันที่1กันยานี่แหละ 60
นั่นแหละยังว่า
ฝากตัวเลขนี่ให้
อ้าว
FC เนาะตายาเนาะ
ครับ นี่แหละตัวดีเลยนี่ตัวสำคัญนี่
อืม ตัวสำคัญนะ
ใกล้สิฮอด60นี่แหละ
ใกล้สิฮอด
โอ้ยเหลือเชื่อเลยความฝัน
60 มันจะเป็น 59 นำบ่59 60
บ่ฮู้ ครับ59ก็บ่ฮู้ละ
อืม
59ใกล้สิฮอด 60
เลข 9กับเลข 6ตัวเดียวกันนั่นแหละ
59ก็สิฮอด60แล้วเนาะนั่น
เออๆนั่นแหละ
แหละ
อืม
ความฝันอยู่
อืม
นี่แหละครับ
นี่เอามาเบิ่ง
นี่เด้อ ครับนี่
อืม
นี่ครับ นี่ แต่เจ้าของมัก09
อา
209วันนี้ฝัน
ครับ
ย่านเก้ามันเป็น6ครับ
ด้าน6 เป็น9เลยเนาะตะ
นี่ ครับ
มากลับหัวให้เลย
ครับ
209
ครับเลข
9 เป็น6 6เป็น9ก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วก็เลข2ตัวมี23 27 51และตัวกัน94เนาะ
ครับ
อืม
กันเก้าสี่
เลข23เลข2ตัวมาจากทางไหนตัดมาจากทางไหนเนี่ยเนาะเนี่ย
อันนี้เลขนี่เลขมัก เลขผมมักได้ครับนี่
อา อืม
อันนี้ผมตัดมาจากหลักกิโลนะครับนี่สอง
อืม
ครับ
จากกิโลมันยังเหลือเนาะ
ก็ดูแล้วดูแล้วตัวนี้ เลขที่ผมชอบนะครับ
อืม
เลขที่ผมชอบ ผมได้สองไม่มีคู่ผมเอาสามมาใส่นะครับ
อืมอัน3 ตัวก็เลขฝัน6 เป็น9 9เป็น 6เนาะ
นี่แหละ ครับสามตัวเลขฝัน ครับ
หรือ4ในความฝันอาจารย์ยาว่าใกล้ถึง60แล้วมันก็ 59
ใกล้สิ 60 59 60ใกล้สิฮอดเลยแหละ
59 60นั่นแหละ
นั่นแหละนี่แหละ
59ก็ซื้อก็ได้เนาะบ่ได้เขียนให้
ครับ ครับบ่ได้เขียนให้
อื มก็นำความฝันนำตัวเลขฝาก
นะครับ ความฝัน
FC 1 กันยายน2568นี่เนาะ
ครับ ครับ
ให้นำไปพิจารณาสอบก็ตามบ่สอบก็ผ่าน คือเราเป็นแนวทางให้เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางให้เลือก บ่แม่นให้งมงาย
ไม่งมง่าย
ให้
นะครับ
เป็นให้เลือก เป็นแนวทางให้เลือก
เป็น แนวทางให้รัฐบาลนะครับ
ให้เลือก
ครับ
มักก็ตามบ่มักก็ผ่าน
สู้มือนี้ลอตเตอรี่ขายยากยาก
อืม
นะครับสู้มือนี้ ก็สงสารคนขี่ขายให้รัฐบาลเนาะซอยรัฐบาล
อืม อืม ยังไงก็เย
ยาก
ให้สนับสนุนรัฐบาลไทยลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางมาให้ก็ให้พิจารณาเบิ่ง
อืม
ชอบตัวไหนมักตัวไหน
ครับ
ก็เอามาเบิ่งเบิ่งแล้วก็นี่คือ3ตัวก็209
อืม
9เป็น6 6เป็น9เนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับครับ
3ตัวนั่นแหละ แล้วก็2ตัวมี 23 27 51ตกกันไว้ก็94แต่อย่าลืม95 59เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางให้ FC พิจารณาเบิ่งเนาะ
เป็นแนวทางให้ FC นะครับ
สำหรับคลิปนี้ ผม100ทรัพย์นำโชคขอขอบคุณอาจารย์ยาที่ให้ตัวเลขให้แนวทางฝาก FC สำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ